ข้าได้กินวันนี้ข้าก็มีพลังมีแรงเยอะ ข้าไม่ได้กินข้าก็ อ่อนลงไม่ลุยเลย ข้าเป็นยักษ์ข้าต้องสังเวย
อืม
อาทิตย์ละครั้งพอ
อาทิตย์ละครั้ง
ทุกวันพุธพฤหัส
อ๋อทุกวันพฤหัส
แค่นั้นข้ากำหนดให้แค่นั้น
แล้วปู่เวทเขากินไหมแบบนี้ ปู่เวทก็กินนะ
เราเป็นยักษ์เราต้องกินกันหมด ท่านขุนก็กิน
วันนั้นคุณก็กิน
เขาต้องกินกันอย่างนี้ มา น้ำมาดิ
เอาอีกแล้วเหรอ จะเมาก่อนนะ ต้องเป๊กก่อนเนาะ
ขอบใจมากนะ ไอ้ขายของมันก็เรียกปู
อืม
ท้าวสามนไปช่วยลูกขายหน่อย
อืม เออถ้าขโมยก็ต้องไปช่วยหรือเปล่า
ข้าก็เมตตามันไป
ไอ้ ออกมาแล้วพยักหน้าคืออะไร
ถูกใจข้านะ
ปู่ก็ต้องไปช่วยเรียกด้วยนะ
ข้าไม่ทิ้งมัน
เออเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อเนื้อให้ปู่กิน
ไม่ได้อดไม่ได้ยาก ข้าอิ่มหนำสำราญเจ้า ทุกวันพฤหัส
อืม
เมา
ใจมาก ท่านขุนสั่งว่า
เดี๋ยว ครับรักษาตัวอยู่ ดูหน้าบ้านด้วยเด้อ จะเอาอะไรมาโยนอีกหรือเปล่า
เนี่ยอยู่อย่างสงบ
เออสงบนะ
เจ้าจะมาทำให้เขาทรมานไม่ได้ อย่างสงบ
ดันเข้าไปเด็กปิด ใช่มาดึงจิตอีกเด้อ มันอยู่กี่จุดเวลาไปหา ท่านขุนบอกเลยนะบอกให้ ยายหลิมเขาบอกเลย
กลับไป กลับไป ต้องกลับไป <laughs> สัมภเวสีทั้งหลายกลับไป ให้พ่อนี่ ไปหมดนี่
ไม้เท้าอยู่นี่แล้วไม้เท้า กระบอง
ไม่มีความเจ็บปวดแล้ว
ไม่เจ็บปวดแล้วนะ จิตใจดีแล้วนะ
สงบ อย่าไปเกิด
เราก็อยากไปเกิดแล้วใช่ไหม
สงบ อย่าทำให้เขาทรมาน เจ้ายังอยู่อย่างเงียบๆอยู่อย่างเงียบๆเดี๋ยวให้ท่านขุนส่งไป ให้ท่านสูงตนไป
ลง วางไว้นี่ก่อน วางไว้ตรงนี้ก่อน